สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตอัศจรรย์ด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์สดุดี คลิปนี้ก็เป็นบทที่ สิบสี่ นะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ ข้อหนึ่ง ดาวิดกล่าวว่า คนโง่รำพึงในใจของตนว่าไม่มีพระเจ้า พี่น้องที่รักตรงนี้คำว่าคนโง่ในภาษาฮีบรูไม่ได้หมายถึงความโง่ทางด้านสติปัญญานะครับ แต่หมายถึงความโง่ในทางศีลธรรมและจิตวิญญาณ คือคนที่ปฏิเสธว่าพระเจ้ามีจริง แล้วเขาก็ดำเนินชีวิตโดยไม่มีพระเจ้าอยู่ในสมการชีวิตของเขาเลย คนโง่ในที่นี้ไม่ใช่โง่ไปซะทุกเรื่องนะครับ แต่โง่ในเรื่องที่เห็นชัดๆอยู่แล้วว่าพระเจ้ามีจริง แต่กลับยังปฏิเสธว่าไม่มีนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ผมได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบนึกได้ถึงพระคัมภีร์ข้อหนึ่งก็คือโรมบทที่หนึ่งข้อยี่สิบที่กล่าวว่า เพราะว่าตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมาแล้ว สภาพที่มองไม่เห็นของพระเจ้า คือฤทธิเดชนิรันดร์และสภาพพระเจ้าของพระองค์ ก็ปรากฏชัดในบรรดาสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ดังนั้นมนุษย์จึงไม่มีข้อแก้ตัวเลย แล้วพระองค์ก็สอนผมว่า มนุษย์ที่ปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้า เพราะเขามองไม่เห็นด้วยตา ไม่ได้ยินเสียงด้วยหู เขาจึงคิดว่าไม่มี แต่เขากลับไม่คิดว่า จักรวาล ดวงดาว ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลกเกิดขึ้นมาได้อย่างไร สัตว์ พืช มนุษย์ เกิดมาจากไหน ระบบนิเวศบนโลกที่ซับซ้อน แต่สมดุลอย่างลงตัว เป็นไปได้อย่างไร และใน ดี เอ็น เอ กับเซลล์ต่างๆในร่างกายมนุษย์ ก็สลับซับซ้อนเกินกว่าจะวิวัฒนาการขึ้นมาเองได้ ดังนั้น ดาวิดจึงกล่าวว่า คนโง่คิดในใจว่าไม่มีพระเจ้า นั่นก็เพราะเขาไม่ได้สนใจว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ใครเป็นผู้สร้าง ถึงตรงนี้ผมก็อาเมนเห็นด้วยกับพระองค์มากๆนะครับ เพราะว่านึกย้อนไปในสมัยที่ผมยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระเจ้า ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระเยซู ยังไม่ได้รับเชื่อพระเยซู ผมก็มีความเชื่อแบบชาวพุทธ คือเชื่อว่าทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว ตอนนั้นผมก็เป็นนักศึกษาคณะวิศวะนะครับ ก็มีคนมาแจกใบปลิวประกาศข่าวประเสริฐ ผมก็หัวเราะเยาะเขา แล้วก็ขยำใบปลิวทิ้งอย่างรวดเร็ว ผมคิดว่าศาสนาทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้น ผมไม่จำเป็นที่จะต้องมารู้จักพระเจ้าแล้วก็มารับเชื่อพระเยซู นี่ก็เป็นความคิดของคนโง่ในบริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ คนโง่ตอนนี้ไม่ใช่หมายถึงโง่ในด้านวิชาการ หรือโง่ในด้าน ไอ คิว หรือโง่ในด้านสติปัญญา แต่โง่ในด้านปฏิเสธการมีตัวตนของพระเจ้านะครับ บนโลกมีคนฉลาดมากมายที่เรียนจบด็อกเตอร์ แต่พระคัมภีร์ก็ยังถือว่าเป็นคนโง่นะครับ ถ้าเขาปฏิเสธการมีอยู่จริงของพระเจ้า คุณรู้ไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์ในยุคนี้มากมายหลายคนเลยนะครับ เมื่อเขาค้นพบความลับของธรรมชาติที่พระเจ้าสร้าง เขาก็ยิ่งต้องถ่อมใจและยอมรับว่าพระเจ้ามีตัวตนจริงๆ เพราะสิ่งมีชีวิตมากมายล้วนถูกออกแบบดีไซน์มาอย่างสลับซับซ้อนเลยนะครับ มันไม่มีทางวิวัฒนาการขึ้นมาได้เองเลย พี่น้องที่รักผมเองก็ชอบดูหนังสารคดีชีวิตสัตว์และพืชนะครับ เพราะว่ามันก็ทำให้ผมทึ่งแล้วก็อัศจรรย์ใจในความสลับซับซ้อน ซึ่งไม่มีทางที่จะวิวัฒนาการขึ้นมาได้เองเลยนะครับ ถ้าคุณประกาศข่าวประเสริฐแล้วถูก คนต่างศาสนาเขาปฏิเสธ ก็น่าจะลองเริ่มต้นประกาศโดยการทำให้เขาเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงก่อนนะครับ แล้วจึงค่อยๆนำเขารู้จักกับความบาปและความจำเป็นที่จะต้องรับการไถ่บาปจากพระเยซู ในข้อ สองถึงสาม ดาวิดก็กล่าวต่อไปว่า พระเจ้ามองหาคนที่เข้าใจและแสวงหาพระองค์ แต่พบว่าไม่มีผู้ใดที่ทำดีเลยแม้แต่คนเดียว เรมาที่ผมได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่สามข้อสิบถึงสิบสอง ที่ท่านเปาโลกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นจะว่าอย่างไร พวกเราจะได้เปรียบกว่าหรือเปล่าเลย เพราะเราได้ชี้แจงให้เห็นแล้วว่ามนุษย์ทุกคนทั้งพวกยิวและพวกกรีก ต่างก็อยู่ใต้อำนาจบาป ตามที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมสักคนเดียวไม่มีเลย ไม่มีคนที่เข้าใจ ไม่มีคนแสวงหาพระเจ้า เขาทุกคนหลงเจิ่นไปหมด พวกเขาเลวทรามเหมือนกันสิ้น ไม่มีสักคนเดียวที่ทำดีไม่มีเลย เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้ท่านเปาโลก็ยกพระคัมภีร์ที่เขียนโดยกษัตริย์ดาวิดในสดุดีบทนี้มาพูดในการประกาศข่าวประเสริฐกับชาวยิวและชาวกรีกในกรุงโรมนะครับ ซึ่งก็สะท้อนถึงสภาพการปฏิเสธพระเจ้าของมนุษย์ เมื่อเขาปฏิเสธพระเจ้า มันก็ไม่ต่างอะไรกับลูกที่ปฏิเสธพ่อแม่นะครับ ซึ่งมันก็คือธรรมชาติบาปดั้งเดิมที่มนุษย์เราทุกคนได้รับตกทอดบาปนี้ บาปการปฏิเสธพ่อแม่นี้มาจากอาดัมเอวานะครับ ผมไม่ได้หมายถึงพ่อแม่ในฝ่ายโลกนะครับ แต่หมายถึงพ่อจากสวรรค์ของเราก็คือพระเจ้า มนุษย์เลือกที่จะ กินผลไม้ต้องห้าม คือพระเจ้าก็ให้เสรีภาพกับเรา ว่าเราจะตัดสินใจเลือกดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ แล้วมนุษย์คู่แรกของโลกอาดัมเอวา เขาก็เลือกที่จะกินผลไม้ต้องห้าม ซึ่งมันก็เป็นการเลือกที่จะปฏิเสธพระเจ้าไงล่ะครับ ดังนั้นความบาปจึงได้แยกมนุษย์ออกจากความสัมพันธ์กับพระเจ้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และท่านเปาโลก็กล่าวต่อว่า มนุษย์ไม่มีทางที่จะได้กลับมาคืนดี มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ด้วยตัวเขาเองเลย เพราะว่าอะไรครับ มันก็เป็นเพราะธรรมชาติบาปที่ฝังอยู่ในตัวมนุษย์ คือธรรมชาติที่ปฏิเสธพ่อแม่หรือปฏิเสธผู้สร้างนั่นเอง มันเป็นบาปแรกสุด คือบาปของการปฏิเสธผู้สร้างเขานะครับ ดังนั้นแม้ว่ามนุษย์จะพยายามทำความดีมากมายแค่ไหน แต่ถ้ายังปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้า ปฏิเสธว่าตัวเองถูกพระเจ้าสร้างมา ปฏิเสธที่จะดำเนินชีวิตตามแผนการและน้ำพระทัยของผู้สร้าง มันก็เท่ากับยังเป็นคนบาปอยู่นะครับ ต่อให้ทำความดีมากแค่ไหนก็ยังถือว่าบาป บาปของคริสเตียนไม่ได้หมายถึงแค่การทำชั่วแบบที่ศาสนาอื่นๆเขาก็กล่าวไว้อย่างนั้น แต่บาปของคริสเตียนหมายถึงรวมไปถึงการปฏิเสธการมีตัวตนของพระเจ้าก็คือความบาปนะครับ ดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามนุษย์ทั่วโลกก็ล้วนบาป ถึงแม้จะเป็นคนดีแค่ไหน แต่บาปยังมีอยู่เพราะอะไร ก็เป็นเพราะบาปของการปฏิเสธพระเจ้าไงล่ะครับ ซึ่งก็เหมือนลูกที่ปฏิเสธพ่อแม่ แล้วตรงนี้เองก็ทำให้เราถูกแยกห่างจากพระเจ้า และพระเจ้าก็รักเราเป็นห่วงเรานะครับ จึงได้ให้พระบุตรองค์เดียว คือพระเยซูคริสต์มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาบาปนี้ พระเยซูก็รักเรานะครับ คือก็ยอมมาบังเกิดเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็สละสภาพพระเจ้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์ แล้วเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะมารับเอาโทษของบาปในการปฏิเสธพระเจ้าออกไปจากเรา ยอมตายอย่างทรมานที่กางเขน เพื่อรับโทษบาปนี้แทนเรา ดังนั้นพระเจ้าจึงเห็นว่าเมื่อเราเชื่อตรงนี้แล้ว พระองค์ก็อภัยให้กับเรา และทำให้เราได้กลับมาคืนดีมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้เหมือนเดิม เหมือนสมัยก่อนที่อาดัมจะล้มลงในความบาปนะครับ เราก็ได้กลับมาเป็นลูกของพ่อในสวรรค์อีกครั้งโดยความเชื่อของเรานะครับ คือถ้าพระเยซูไม่มาบังเกิด แล้วก็มารับโทษบาปนี้แทนเรา เราก็ยังคงจะถูกแยกห่างจากพระเจ้านะครับ แม้เราจะพยายามทำความดีมากมายขนาดไหน เราก็ยังมีบาปนี้อยู่ ก็คือบาปของการปฏิเสธพระเจ้า แล้วก็ทำให้เราถูกแยกห่างจากพระเจ้า ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นลูกของพระองค์ และก็จะต้องดำเนินชีวิต ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาชีวิต ความทุกข์ยากลำบากต่างลำพังกำลังตัวเอง ไม่สามารถที่จะพึ่งพาความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้เลย ตายแล้วเป็นยังไง ตายแล้วจิตวิญญาณก็จะต้องถูกแยกจากพระเจ้าไปชั่วนิรันดร์ แยกไปอยู่ไหนครับ ก็คือไปอยู่ในนรกนะครับ แต่ เมื่อบาปของการปฏิเสธพระเจ้าถูกพระเยซูเอาไปหมดแล้ว เราจึงดำเนินชีวิตแบบไม่เป็นเด็กกำพร้าอีกต่อไปนะครับ เราสามารถอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพ่อในสวรรค์ได้ ตายแล้วจิตวิญญาณเราได้ไปอยู่ไหนครับ มันก็แน่นอนเราก็ได้ไปอยู่กับพ่อผู้สร้างเราในสวรรค์ พระองค์อยู่ในสวรรค์เราก็ไปอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ได้ตลอดชั่วนิรันดร์ไงล่ะครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง นี่ก็คือข่าวประเสริฐนะครับ เมื่อเราเชื่ออย่างจริงจังจริงใจฝังเข้าไปจนถึงจิตใต้สำนึก ชีวิตเราก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ ตามที่พระเจ้าได้กล่าวไว้ในคัมภีร์ไบเบิล คราวนี้มาดูข้อ สี่ถึงหก ท่านดาวิดก็กล่าวว่า คนธรรมกินประชากรของพระเจ้าราวกับกินขนมปัง ตรงนี้ก็หมายถึงคนชั่วเขาก็กดขี่ข่มเหงคนชอบธรรม โดยที่ไม่รู้สึกฟ้องผิดในใจเลย เหมือนกับกินขนมปังนะครับ แต่สุดท้ายพระเจ้าก็ทรงอยู่ฝ่ายคนชอบธรรม แล้วก็จะปกป้องคนชอบธรรมนะครับ ในข้อเจ็ด ดาวิดก็ร้องขอให้ความรอดมาถึงอิสราเอล ตรงนี้เรมาที่ผมได้รับก็คือข้อแรกเป็นการขอการช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลจากศัตรูนะครับ ข้อสองก็เป็นการขอการช่วยกู้ด้านฝ่ายวิญญาณ ซึ่งก็มาสำเร็จเป็นจริงในพระเยซูคริสต์ภายหลังนะครับ สรุปเรมาที่ผมได้รับในบทที่ สิบสี่ นี้ก็คือ ดาวิดเริ่มต้นด้วยการคร่ำครวญถึงปัญหาความบาปของชนชาติอิสราเอล แล้วก็จบลงด้วยการอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้คนชอบธรรมได้รอด ดาวิดมักจะเริ่มต้นด้วยการระบายความในใจนะครับ แล้วก็จบลงด้วยการอธิษฐานทูลขอ อธิษฐานสรรเสริญ และอธิษฐานขอบพระคุณนะครับ ตรงนี้ก็หมายถึงคริสเตียนเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นด้วยการเข้าเฝ้าพระเจ้าโดยระบายอารมณ์ความรู้สึกของเราต่อพระองค์นะครับ เราเป็นลูกของพระองค์ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ในใจ คือเรามาหาพระเจ้าในสภาพของการเป็นลูกมาหาพ่อนะครับ ไม่จำเป็นต้องแกล้งทำตัวเข้มแข็ง เรามีอารมณ์ความรู้สึกอย่างไร ก็ระบายออกมาให้หมดต่อพระเจ้า เหมือนกับกษัตริย์ดาวิดนะครับ แต่ว่าไฮไลท์สำคัญก็คือ ไม่ใช่มัวเอาแต่ระบาย เอาแต่บ่นต่อพระเจ้า แล้วก็จมอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกลบๆลบๆแบบนี้ไปตลอดทั้งวันไม่ใช่แบบนี้นะครับ คือเมื่อระบายเสร็จแล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะลงท้ายด้วยการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า และขอบพระคุณพระองค์เสมอนะครับ แล้วจิตวิญญาณของคุณก็จะได้รับการฟื้นฟู ได้รับการบำบัดเยียวยานะครับ คุณจะมีพลังเข้มแข็งในความเชื่อวางใจพระเจ้าตลอดวันไปทั้งวัน เอาละครับพี่น้องมาร่วมสนุกกัน เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คุณได้รับเรมาอะไร ก็ให้เขียนคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับ คุณเข้าใจความหมายอย่างถ่องแท้แล้วหรือยังว่า คนโง่คิดในใจว่าไม่มีพระเจ้า หมายถึงอะไร ใครคือคนโง่ในบริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้ และผลลัพธ์ของการคิดว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงทำให้เกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ให้คุณหยุดและอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณได้รู้ว่า คุณเป็นคนอย่างไร คุณมักจะสงสัยหรือไม่ว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่า หรือในอีกด้านหนึ่ง คุณอาจจะไม่สงสัยว่าพระเจ้ามีจริง แต่คุณยังปฏิเสธที่จะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์อยู่หรือเปล่า คุณยังเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง หรือให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ในขณะที่คุณกำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากลำบาก คุณเอาแต่ระบายอารมณ์ความรู้สึก หรือบ่นถึงความทุกข์ยากนั้น หรือคุณมักจะลงท้ายจบลงด้วยการร้องเพลงสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าตลอดเวลาอยู่ล่ำไปแบบดาวิด คุณเป็นอย่างไรครับ ให้คุณหยุดและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ เพื่อจะหยั่งรู้ได้ถึงน้ำพระทัยดีเลิศของพระเจ้าที่มีต่อคุณ แล้วชีวิตคุณก็จะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ